โซเชียลเผย สาวมือที่ 3 เคยถ่ายรูปคู่กับหนิงปณิตาและน้องณิรินด้วย เรียกได้ว่าหลังหนิงปณิตาออกมายอมรับมีปัญหาครอบครัวกับสามีจินจริน พร้อมหย่าแล้ว รอแค่สามีมาเซ็นเอกสารข้อตกลงเท่านั้น ล่าสุดก็มีชาวโซเชียลพากันสืบหามือที่ 3 ที่ทำให้ครอบครัวหนิงมีปัญหา ล่าสุดผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิป อ้างว่าเป็นมือที่ 3 โดยในคลิปมีการถ่ายรูปร่วมเฟรมกับเป๊กสามีของธัญญาด้วย และก็มีอีกหนึ่งภาพที่คุณหนิงปณิตา อุ้มน้องณิรินถ่ายรูปคู่กับสาวชุดขาว โดยมีสติกเกอร์ตัว M ปิดหน้าไว้ทำเอาชาวโซเชียลต่างก็สงสัยว่าใช่สาวที่เป็นมือที่ 3 ไหม ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันไปต่างๆ นานา เช่น และมีคอมเมนต์บอกว่า สาวชุดขาวเป็นใคร คนในข่าว และเป็นรูปในอดีต อย่างไรก็ตาม ใช่สาวมือที่ 3 หรือไม่ ต้องรอคุณหนิงปณิตามาตอบเอง จะดีกว่าจ้า